โอ้ต้องรีบตัดไม้ตัดไม้เพื่อไปปลดหนี้ไปซื้อข้าวมันไก่มาประทังชีวิตเฮ้ยต้องเป็นนักล่าปีศาจทั้งทีนี่ก็ลำบากนะต้องตัดไม้โอ้โหนี่ทรมานจริงๆเลยอ่ะนี่ เอ๊ะทำไมมันเลื่อยยากจัง นี่นี่ นี่ นี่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  โอ้ ที่ยากจริงทีไปเลยละกันนี่เนี่ย นี่โอ้ได้ไม้มาส่วนหนึ่ง นั่งชมวิวนี่ดีจริงๆใช่ไหมโปจิตะ โอ้หิว โอ้ยหิวขึ้นมาแล้วสิ เดนจิ มีสัตว์ประหลาดตกไปลอยอีกแล้วเนาะเข้าใจไหมเข้าใจไหมเข้าใจไหมโอเคครับเฮ้ย เขาเข้าใจ ไหนดูสิ อยู่ตรงไหนกัน นั่นไงเจอแล้ว มาจะเจอเลื่อยของฉันหน่อย จัดการโปจิตะ นี่นะฮะ โอ้ยแกเป็นใครอ่ะ นี่นะฉันไม่สนอะไรหรอกมีแต่ฉันจะเอาเงินแก แล้วฉันเอาแกไปขายและประทังชีวิตใหม่ ตายซะนี่นี่นี่ค่ะ นี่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 มันเทวดาฆ่าไม่ตายหรือไงเนี่ยเฮ้ย นี่เดี๋ยวหัวโขกนี่แน่ ตายสักทีตายแล้วมั้งนี่แน่ หายซะเลยไหมล่ะ เดนจีทำงานได้ดีมากเอาเงินไปเลยขอบคุณครับ เฮ้ย ฉันฝันว่าฉันอยากกินอาหารอร่อยอร่อยแบบเขาจังแต่ก็น่าจะคงได้แค่ฝันน่ะใช่ไหมโปจิตะ หิวอีกแล้วอ่ะโอ้ย ไม่เป็นไรโปจิตะ เฮ้ย นี่นะเดนจิมีสัตว์ประหลาดต้องไปล่านะโอ้ย มีสัตว์ประหลาดต้องไปล่าอีกแล้วอีกแล้วเหรอลุงใช่แล้วล่ะ โอเคเดี๋ยวผมไปปะโปจิตะ แงนจุกรอเอ้ย ไปเลย ถึงแล้วเหรอ ใช่ที่นี่แหละ มืดจังโกดังก็มืดนี่แหละเดนจิ แล้วไหนล่ะครับปีศาจหรือว่ามันกลับบ้านไปแล้ว เดนจิฉันขอขอบคุณนายมากเลยนะ นายเป็นหมาที่ซื่อสัตย์ดีจริงๆ แถมยอมทำงานที่ถูกเหมือนหมา นายเป็นคนที่ซื่อสัตย์มากขอบคุณครับ แต่ฉันเกลียดหมา เกลียดมากๆด้วย มันตัวเหม็น ฉันเกลียดหมา ยากุซ่าอย่างพวกเราต้องการพลัง แล้วนายก็โง่มาก นายเป็นเหยื่อ รายที่หนึ่ง รายที่เจ็ดแล้ว ฉันน่ะทำสัญญากับปีศาจเหมือนกับแกนี่แหละ แล้วฉันก็จะฆ่าแก ฮะ เสียงที่แกได้ยินไม่ใช่ตาลุงที่แกได้ยินทุกวัน ฉันต้องการพลังได้ยินไหม ฉันน่ะคือปีศาจซอมบี้ และฉันโกรธที่แกมาฆ่าซอมบี้ของฉัน ฉันเลยจะหมายเอาชีวิตแก เอาละทีนี้พวกแกหิวโหยกันใช่ไหม รุมกินมันได้เลย รุมมันเลย ฉันแค่อยากใช้ชีวิตแบบคนธรรมดาทั่วไป ของแค่นั้นไม่ได้หรือยังไง ฮะ โปจิตะ นายเอาร่างของฉันไปใช้แล้วใช่ไหม ฉันชอบฟังเดนจิเล่าเรื่องความฝันของนายนะ ฉันได้มอบหัวใจให้นายแล้ว แต่เป็นการแลกเปลี่ยน นายต้องทำความฝันของนายให้เป็นจริงนะ โปจิตะ หายไปแล้วเหรอ น่าจะเป็นที่โปจิตะพูดจริงๆนั่นแหละ มันก็ไม่ใช่เรื่องผิดอะไร ฉันก็ไม่ต่างจากพวกมัน ทั้งที่ฉันก็มีชีวิตที่ดี แล้วทำไมฉันต้องมีชีวิตที่ดีขึ้นไปอีกล่ะ ฉันควรใช้ชีวิตที่ดีกับโปจิตะ ก็ไม่ใช่เรื่องผิดอะไร แต่ถ้ามาขวางทางเราแล้วก็ตายซะ โดนรุมสกนาดนั้นก็ตาย เป็นไปได้ยังไง หรือว่าเจ้าปีศาจกระจอกนั้นยึดร่างของมันไปแล้ว งั้นก็เป็นพวกเดียวกันแล้วสิ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว